สวัสดีค่ะคนวันนี้เราจะมาเล่นละครเป็นไม่ใช่ละครเป็นเรื่องสั้นๆนะคะ เคดึกเลยเมื่อคุณลืมกินยาเขย่าขวด คนที่กินยาเขย่าขวดโอ้ย ยาหายไปไหนเนี่ยโอ้ย เขย่าเขย่าเออเออเออ โอ้ยสุดยอด หลังจากนั้น หายปลอเลยไม่ต้องไปทงทำอะไรแล้วไม่ต้องหามองหาหมอแล้วโอ้ และนี่คือสภาพของคนที่ไม่ได้กินยาเขย่าขวด โอ้ฉันจะกินยาก่อนแล้ว กิน กินไปอย่างนี้เลยกันไม่ต้องเขย่าเขย่าหรอกยังไงไม่เป็นไร โอ้ยสบายหลังจากคนที่กินยาไม่เขย่าขวดกำลังจะ แหว ไม่หัวฉันมันมันมันนิ่งไปหมดเลยทำไมฉันไม่กินยาเขย่าขวดฮะหรือว่า มันอาจจะเป็นสิ่งของวิทยาศาสตร์เอ้ยเดี๋ยวนะ ฉันกินยาไม่เขย่าขวด สมองสมองฉันต้องออกไปแน่ๆเลยฉันต้องรีบไปสมองฉันกลับมาเดี๋ยวนี้สมองจะจะกลับมาหาข้าเธอข้ารักเจ้าโอ้ย ความบ้าของคนกินยาไม่เขย่าขวดมันเป็นอย่างนี้เอง ได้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  ไอยาไม่เขย่าขวดมันช่วยเป็นยังไงอะ อืม อืม ช่างมันเถอะ โอเคค่ะแล้วก็ขอให้ฟังดูคลิปให้จบก่อนเนาะคือที่เราน้ำผลไม้ทำเป็นยานะ เพราะว่าเราไม่มียาขวดยามันก็เอาน้ำผลไม้เป็นพวกน้ำชากิมชีเนี่ย เราก็ทำคลิปประมาณไม่ได้ทำคลิปนานแล้วโอเค บาย